ประเทศไทยเนี่ยมั่งคั่งร่ำรวยนะท่านผู้ฟังแล้ว <laughs> นะโอ้มีเงินทำบุญกันเนี่ยนะครับนะให้พระนะเอาไปเปสีกามั่งอะไรพวกนี้มั่งนะเป็นล้านเป็นสิบเป็นร้อยล้านเลยเป็นข่าวกันมาแล้วเนี่ย นะไม่ได้ยากเย็นไม่ใช่จนยากนะลำบากยากจนอะไรเลยนะสำหรับประเทศไทยเราเนี่ย อุดมสมบูรณ์นะครับนะ เนี่ยทางนิตยสารฟอบเนี่ยเขาจัดอันดับ 50 ประเทศที่ร่ำรวยที่สุดในโลกนะครับประจำปีนี้นะครับ ไทยเราติดอันดับ 50 ประเทศร่ำรวยด้วยนะทำเป็นเล่นไปนะครับ โอ้ ไปดูกันหน่อยเราอยู่อันดับที่เท่าไหร่นะครับ เรื่องนี้นี่ก็ทางนิตยสารฟอบ นี่เขาก็จัดอันดับ 50 ประเทศร่ำรวยที่สุดในโลกประจำปี 2025 จากผู้เชี่ยวชาญด้านการเงิน ตามมูลค่าทรัพย์สินสุทธิของครัวเรือนนะครับ ก็อยู่ในหลักพันล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ ซึ่งก็เป็นมาตรการ เป็นมาตรวัดนะเป็นมาตรวัดทางเศรษฐศาสตร์สะท้อนความมั่งคั่งของครัวเรือน ก็เผยแพร่เมื่อวันที่ 14 สิงหาที่ผ่านมามันไปสอดคล้องรายงานประจำปีนี้นะครับของ Global Wealth Report นะที่อ้างอิงข้อมูลจาก IMF จากธนาคารโลกด้วยนะครับนะสอดคล้องกันเลย อันดับหนึ่งร่ำรวยที่สุดในโลกก็คืออเมริกานะครับนะทรัพย์สินมีอยู่ 163,000 กว่าล้าน อันดับ 2 จีนนะครับ ทรัพย์สินนี่ก็ 91,000 ล้านนะครับ อันนี้ก็คือล้านเหรียญสหรัฐนะครับล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ อันดับ 3 นี่ญี่ปุ่นนะครับ ญี่ปุ่น มีทรัพย์สินรวมกว่า 21,000 กว่าล้านเหรียญ ญี่ปุ่นอยู่อันดับ 3 อันดับ 4 อังกฤษนะครับ อังกฤษนะทรัพย์สินรวม 18,000 ล้านนะครับ อันดับ 5 เยอรมันนะครับนะทรัพย์สินรวม 17,000 กว่าล้าน อันดับ 6 อินเดีย โอ้ ใครว่าอินเดียจนนะไม่จนนะ ทรัพย์สินรวม 16,000 กว่าล้านเหรียญนะครับ รวยกว่าฝรั่งเศสนะอินเดียเนี่ยนะฝรั่งเศสอยู่ที่อันดับ 7 นะครับทรัพย์สินรวม 15,000 กว่าล้าน อันดับ 8 แคนาดานะครับ แคนาดาทรัพย์สินรวม 11,550 ล้าน อันดับ 9 เกาหลีใต้ ทรัพย์สินรวม 11,000 กว่าล้าน อันดับ 10 อิตาลีนะครับนี่ทรัพย์สินรวม 1,600 กว่าล้านเหรียญนะครับ อันดับ 11 ออสเตรเลียนะครับ อันดับ 12 สเปน 13 ไต้หวัน 14 เนเธอร์แลนด์ 15 สวิตเซอร์แลนด์ 16 บราซิล 17 รัสเซีย 18 ฮ่องกง 19 เม็กซิโก 20 อินโดนีเซีย 21 นี่เบลเยียม 22 สวีเดนครับ 23 เดนมาร์ก 24 ซาอุนะ 25 สิงคโปร์ 26 ตุรกี 27 โปแลนด์ 28 ออสเตรีย 29 ก็อิสราเอลนะครับ 30 นอร์เวย์ 31 ไทยแลนด์ของเรานะครับไทยแลนด์อยู่ที่อันดับ 31 นะร่ำรวยในระดับโลกอันดับที่ 31 รวยกว่านิวซีแลนด์นะครับ รวยกว่าโปรตุเกสนะครับ นิวซีแลนด์อยู่อันดับ 32 โปรตุเกส 33 อันดับ 34 นะอาหรับเอมิเรตส์โอ้โห ไทยเรายังรวยกว่านะครับเนี่ย อันดับ 35 แอฟริกาใต้ 36 ไอร์แลนด์ 37 กรีซ 38 ชิลี 39 ฟินแลนด์ 40 เช็กเกีย 41 โรมาเนีย 42 โคลัมเบีย 43 คาซัคสถาน อันดับ 44 ฮังการีครับ อันดับ 45 ประเทศกาตาร์ 46 ลักเซมเบิร์กครับ 47 บัลแกเรีย 48 สโลวาเกีย 49 โครเอเชีย และอันดับที่ 50 อุรุกวัยนะครับ